นี่ก็เป็นบรรยากาศ โอ้โห ทางนู้นก็สวย
แม่ดู
ไหนกะทิสวยไหมคะที่นี่ชอบไหม เดินนำเดินนำไปหาน้อง สวย ระวังตก ลูกกลัวมด กวินครับกวิน
เขาให้เข้าไป ไม่เอาอะไร
มา
เฮ้ยเกือบโดน
ครับน้องกวิน
วินระวัง
น้องกวินขอกขอก นี่ครับ ทำไมดูหน้าไหนอยทำไมครับผมยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อน เสียงอะไรเอ่ย โอเคค่ะเอาพี่หนุ่ยเทน้ำค่ะเสิร์ฟน้ำให้หน่อย
อันนี้เอาไว้ใส่ หนูชอบให้คนมานั่ง น้องแบบนี้
นี่อันนี้อ่านไม่ค่อยว่าจะเพื่อน
หนูชอบให้พ่อมานั่งตรงนี้เหมือนแม่กับน้อง
ขับใจเหรอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
วันนี้วันแม่
นี้เราก็ ทำไปเรื่อยทำไปเปื่อย จ๊ะเอ๋ โอ้ยทำไมไปกดอย่างนั้นล่ะ
คนไงวะ ก็บินตัดกิโลแล้วอ่ะ ค่อยๆกินไม่ต้องรีบ
Happy birthday to me Happy birthday ตัวเองนะคะ ขอให้ปีนี้ก็ ใจเย็นมากขึ้น <laughs> โอเค มีความสุขมากๆนะตัวเธอ พี่ร้องเพลงให้แม่ก่อน
กราบเรียนเชิญท่านประธานครับ
อ่ะ เอามาใกล้ๆกันนะคะเห็นไหมอ่ะ เห็นไหมอ่ะ โอเคนะ
เห็นฮะ
อ่ะ เราพร้อมกันก่อนแล้วโอ้สนใจแม่มากเลย Happy birthday ไม่เห็นร้องเลย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy
ทีร้องให้แม่
Birthday Happy birthday to you ร้องเองอวยพรเองอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย ขอให้โชคดีตลอดไป
สุขภาพแข็งแรง ยกดัมเบลได้100 กิโล
Happy birthday to you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อาหารก็มาครบแล้วนะคะ คุณหนุ่ยทานอะไรคะ
เนื้อย่าง
สั่งเองลืมเอง นี่ข้าวผัดกะปินะคะทุกคน
อะไรอ่ะ
หมูไม่ใช่เนื้อ
อยากกินน่ะ
นี่ไงเดี๋ยวพ่อทำให้
กินได้หมดกินได้หมด
กินเยอะๆนะ บาดมือนะ
ทำมา
ทำได้เขาก็จับได้มีดอ่ะ กวินจะจับมีดเหรอ จับได้
วางตรงไหน
ระวังระวังอุ้ย มันจะตกแล้วเนี่ย